มาเรื่องเพลงกันบ้างเรื่องคอนเสิร์ตเรื่องเพลงนะคะ
ครับ
ที่จะพาแฟนๆเนี่ยย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ดีที่สุดกับชีวิตนะคะ ของคอนเสิร์ต BOYdPOD Our Songs Together นะคะคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ 16 ปีเลย ของพี่บอย โกสิยพงษ์แล้วก็พี่ป๊อด ธนชัยนะคะ อัดแน่นความสนุกกัน 5 ชั่วโมงเต็ม
โอ้โห
รวม playlist เพลงฮิตให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึง แล้วก็ร้องตามสนั่นกันทั้งฮอลล์แน่นอน ต้องบอกว่าเขาเป็นคอนเสิร์ตที่มีศิลปินนักร้องไปดูเยอะมาก
ครับ
ถึงขนาดที่พี่บอยพี่ป๊อตเขาทำเซอร์ไพรส์นะคะ ด้วยการเรียกศิลปินขึ้นไปบนเวที
ฮะ
ให้ศิลปินไปร้องเพลงด้วยกัน
โอ
ทั้ง้พี่บุรินทร์แล้วก็พี่เบนชลาทิศโอ้โห
ครับ โห ขนาดพี่เป็นไม่เตรียมตัวนะแต่ร้องแบบร้องเพราะมากๆสดมากๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ใน part ของแขกรับเชิญจริงจังนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหศิลปินคุณภาพมาเต็มเวทีเลยฮะทั้งคุณอาวินัย พันธุรักษ์นะฮะคุณกมลา สุโกศลพี่รัดเกล้า อมระดิษฐ์พี่ธีร์ ไชยเดชพี่นภ พรชำนินะฮะมิสเตอร์ซีสมเกียรตินี่ดรพลังนี่ที่เล่นสงครามส่งด่วนก็มานะครับ
โอ้โห เยอะมาก
รวมถึงพี่ก้องสหรัฐและมีอีกคนเสียงกรี๊ดสนั่นเลยเดี๋ยวรอดูภาพจะเป็นใคร บิวกิ้นพุทธิพงศ์นี่บอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้นะครับผมได้ปลด skill หูเคลือบทองไปเลยครับ
ขอคีย์ด้วยได้ไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ